ครับอยู่กับ Honda City นะครับ ตัว สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผม ตัวนี้นะครับติดตั้งจอ Android Kansas นะครับผม ฟังก์ชันพวงมาลัยต่างๆ ทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะครับ อ่า มาดูนะครับจะตัวนี้เซ็นเซอร์ประตูก็จะขึ้นที่หน้าจอด้วยนะครับ เวลาเราเปิดประตูรถเห็นไหมครับ อ่า เรามาดูอัตราค่าเฉลี่ยน้ำมันนะครับ อ่า มันก็จะขึ้นกราฟเวลาเราวิ่งมันจะขึ้นนี่ฮะสวิงนะฮะ อ่า เรามาดูกล้องมองหลังนะครับ นี่เป็นกล้องมองหลังแบบ เอ เอช ดี นะฮะ จะชัดมากนะครับ ของเราเส้นจะเลี้ยวตามพวงมาลัยด้วยนะครับผม อ่า ดูที่พวงมาลัยเลี้ยวนะครับ มันก็จะเลี้ยวตาม นะครับ ตัวนี้ก็ติดตั้งกล้องบันทึกหน้านะครับ เป็น Android ตรงรุ่นนี้ แบบนี้แปะๆอยู่นะฮะ ที่ตรงนี้นะครับ อ่า เราก็ดูผ่านหน้าจอได้นะครับ ดูดิ อ่า ดูที่แอปตัวนี้ สีแดงๆนี่ครับ เห็นไหมครับ มันก็จะมีภาพขึ้น อ่า ก็สามารถดูย้อนหลังได้ format card ต่างๆได้นะครับ โอเค back กลับไปนะครับ ก็เล่นได้ครับ Apple CarPlay ก็เสียบสายเล่นได้เลยนะครับ Netflix ก็ดูได้นะครับ YouTube Google Map ใช้ได้ตัวนี้เร็วนะครับ แรม สาม ห้า จี ก็ใส่ซิมนี่ฮะ ถาดใส่ซิมนะครับ อ่า โอเคนะครับ แล้วก็ติดตั้งลำโพงทวิตเตอร์เพิ่มนะฮะ สองข้างนะครับ เสียงดีนะครับตัวนี้ อ่า มี
I resonate with seasons change and can blow.
เสียงดีครับ